Scatter ต้องเข้าหรอป้า oh my god มาแล้วค่ะสามสี่ห้าหกแปดโอ้เวอร์ว่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนหนึ่งคนดังคนเดิมอีกแล้วก็ช่องแชร์สายบอลลอลอเฮ้ อ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจเจขอพาไปเล่นเกมเดิมที่เจชอบเล่นมากคือไปไล่ วิ่งไล่ตบหัวเหม่งกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเซาหลินเนี่ย เคยเป็นสัวกูมาแล้วรอบหนึ่งอีดอกรอบนี้ขอแก้มือ พูดมาเลย เล่นมาเลยนะคะวันนี้ทุน สามพัน บาทเอาให้หนักนะคะทุนน้อยแต่ต่อยหนักไม่ไหว วันนี้ขอ bet ละยี่สิบค่ะคุณผู้ชมขา เริ่ม bet ละยี่สิบก่อนเลยเพื่อความปังนะคะ อ่านางก็ยังพอให้อยู่นะว่าไป feel ว่าได้เรื่อยๆนะคะมา auto ห้าสิบเริ่ม เออวันนี้หน้าเศร้าหลินเยอะดีว่ะอีดอก ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้นิดเดียวอีดอก เงินกูซีหมดก่อนบ้าเนาะซื้อกับข้าว scatter นะคะคุณผู้ชมขา อันนี้ได้อยู่อันนี้ถือว่าได้อยู่นะคะมาเลยสองร้อยห้าสิบหกบาทก่อนเริ่ม มาค่ะเปลี่ยน bet ละสามสิบและ auto อีกห้าสิบหวานๆมาเลย scatter ต้องเข้าหรอป้าโอ้ my god มาแล้วค่ะ big win มาแล้วค่ะ big win แล้วค่ะ big win มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย และแตะที่ หนึ่งพัน เท่าไหร่เอ่ยถึงสองไหมสองแล้วค่ะสองไปที่สาม สี่ ห้า หก แปดโอ้เวอร์ว่ะ อีดอกอยู่ดีก็ได้ แปดพัน งงไม่ไหวพี่สาว scatter ต้องเข้าหรอป้าให้ขนาดนี้ พี่สาวว่าไง ว้าย มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ มาแล้วมาเลย อร่อยกัน มาค่ะ ฟรีสี่ free spin แบบยั่ว แบบจะหนักจะเต็ม ลดมา big win แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายหรือสามครั้งหรือหนึ่งครั้งสุดท้ายนี่เอง big win อันนี้เท่าไหร่ mega win นะคะ ตอนนี้ยังเป็น mega win อยู่เลย คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็น super mega win แล้วค่ะ น่าจะแตะอยู่ที่สองหลัก สองพัน หรือว่า สามพัน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท สองสี่ แน่นอน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มา เรามาดู scatter กันต่อดีกว่าหวานๆมาเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ได้อีก เอาไม่ได้หรอ งง อันนี้ต้องได้แล้วป้า อ๋อ ไอตัวนี้มันไม่ให้นี่หว่า มาค่ะ เปลี่ยนเป็นละสี่สิบแล้วคุณผู้ชมค่ะ สู้กันต่อไปกระเทยไทยนะคะ เศรษฐกิจแย่ ผู้นำโง่ เราก็สล็อตช่วยเราได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีในการหาเงินอีกช่องทางหนึ่งเลยโอ้โห โอ้โห หน้าเมื่อกี้คือเวอร์มาก เอาดีๆ เท่าไหร่ สามร้อยสี่ ไปต่อ ขอกดเองด้วยดวงตัวเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทมาละ อันนี้ mega win แน่นอน คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งพันสี่สิบ บาท ขอไปต่อยาวๆเลยค่ะเราจะได้ scatter อีกรอบปะ แม่ว่า แต่นางก็ให้อยู่นะ ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยว่าไปทรงพระสองง่วงอีดอก scatter ไม่มาหรอ ขออีกรอบได้ปะ ถามจริง บางทีมาสองตัวก็แอบเสียดายนะคุณผู้ชมว่าไหมมันควรจะอีกอีกนิดเดียวอ่ะนั่นไงมาของจริง โอ้ my god มาเลยมาเลยพี่คิวดก พี่คิวดก และอะไรจะต้องดกด้วยหรือเปล่า รอบแรกไม่ได้รอบสองจัดเต็มแน่นอนคุณผู้ชมค่ะมาเลย big win ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นั่นไงนั่นไง big win ที่ mega win ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทไปต่อยาวๆเลยค่ะ ได้อยู่นะคะยังได้อยู่ big win อีกแล้วคุณผู้ชมค่ะโอ้ my god อันนี้เวอร์นะอันนี้เวอร์นะเท่าไหร่เท่าไหร่ สองแน่นอนสองกว่าสองเท่าไหร่สองเท่าไหร่ อุ้ยสามแล้วนะสี่ สี่พันแปดร้อยบาทคุณผู้ชมค่ะยั่วมากไปต่อเลย โอเคสำหรับรอบนี้ หกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทโอ้โหอีดอกไม่ต้องทำอาหารแดกไม่ได้ทำงานประจำแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ งงมากหาเงินได้อย่างนี้ต่อวันก็คือจบ อุ้ย scatter มาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะยกมือท่วมหัวแล้วก็บอกว่าสาธุ จริงๆมันเกินไปนะมันเกินไปนะ รอบนี้ขอแค่สี่เท่านั้น ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เอออีดอกให้มาได้ยังไงแปดเก้าสิบบาท งง มา เบ็ดละหนึ่งร้อยยาวไปค่ะ scatter เข้าอีกแล้วอีดอก เป็นบ้าเหรอแจกเยอะแจกเก่งไม่ไหวเกมนี้คืออะไรเว็บนี้คืออะไร จะละกา นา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  งงงงไม่ได้อยู่ดี ก็ไม่ให้อยู่ดีมันจะให้ scatter มาทำหอกกระดออะไร อีดอก ห้าสิบบาท อืมหกสิบบาทก็ยังกล้าให้อีดอก แต่วันนี้หน้าออกเยอะมากคุณผู้ชมค่ะเออ โอ้ย scatter อีกแล้ว Scatter เยอะไม่ไหวเกมเนี้ย อ่ะจะได้จะเท่าไหร่ ได้อยู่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  หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทไป เออมันควรจะต้องพอได้แหละคุณผู้ชมค่ะ ทุน สามพันน่ะเราได้มา หมื่นเจ็ดพัน คุณผู้ชมว่าไง เฮ้ย pg slot wallet pg slot แต่งง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะไปหาเล่นกันเถอะลิงก์แปะด้านล่างเหมือนเดิม ไม่อยากพูดเยอะขอไปใช้เงินก่อน นะคะ ขอไปซื้อชุดนางคาดมาใส่ช่วงท้ายปีเพื่อต้อนรับ ปีหน้าดีกว่าถึงจะตุ๊บแต่เรารักค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันค่ะสายสบายไทยแลนด์ยังแข็งแรงเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ